Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
อธิษฐานก่อนลูกอธิษฐานก่อน ขออะไร
ให้สุขภาพแข็งแรง
ขอให้สุขภาพแข็งแรงแล้วอะไรอีก
อยากเป็นคุณหมอ
อยากเป็นคุณหมอ แล้วก็อะไรอีก เรียนเรียนเก่งๆ ดื้อไหม
ดื้อ
ดื้อ ดื้อแล้วซนไหม ไม่ไม่ดื้อไม่ซน ถูกหวยไหม ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง อันนี้แม่ขอหมดเลย ขอให้แม่รวยๆเนาะ โอเคสาธุค่ะสวัสดี
แม่ไหนแม่ไหน
แม่หนู โอเค
ให้ครอบครัวหนูจงมีแต่ความสุขความสบาย
แม่เป่าเลยนะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงอ่ะให้ยายอวยพรก่อน โอเคอ่ะเป่าเป่าแล้วนะคะ
พูด
พูด
เนี่ยแหละครับโควิด
โอ้ อ่ะ
ไปเปิดไฟ
โอ้เป่าสองรอบ
ทุกคนจะติดโควิดจาก Narnia หมดเพราะเป่าไปสองรอบแล้ว
เอามีคนมาเป่า
แม่ พี่จูน
เพื่อนมาแล้ว
ป้า
จุดไหม
ป้า ลุงพี่ปิง
โอเค
ขอจบกันแค่นี้นะคะ เดี๋ยวไปเจอ อี พี สอง